สวัสดีค่ะ ดิฉันยานิสาทวีแสง ผู้สื่อข่าวภาคสนามนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และวันนี้เราได้มา แจกข้าวนะคะ แจกข้าวกล่อง ของคุณแนนซี่ทรัพย์สมัย โครงการ Fasai skyblue นะคะ ครั้งที่สอง อ่าในโครงการขอข้าวกินหน่อย และเราวันวันนี้เราก็มาที่ได้มาที่ตรงนี้ค่ะ หมู่บ้าน สลาลมเนี่ยเนาะ แล้วก็เราก็จะทำการแจกข้าว อ่าจากเจ้าแม่วัดแขกเลยค่ะ เป็นคนทำกับข้าวให้เราในวันนี้ ค่ะเขาเรียกอาแมะเนาะ ค่ะทำข้าวมาให้ที่นี่ร้อยกล่องนะคะ แล้วก็จะมีทุกๆวันนะคะ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ที่นี่ทุกๆวัน ค่ะ ที่ อ่าลาดพร้าวร้อยหนึ่งแยกห้าสิบค่ะ หน้าหมู่บ้านสลาลมนี้ ค่ะ เดี๋ยว
มาไม่เรียกเลยก็พ่อโอ้ก็ก็เรียกตอน
สักครู่ ตามยานิสาไปดูข้างในนะคะว่า เขาแจกอะไรให้บ้างวันนี้
เรียกตอน
ค่ะผ่านไปผ่านมาเชิญนะคะ มารับข้าวกันค่ะ เราคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
เรียกนะให้
ค่ะ ช่วงโควิดเนาะ
เรียกให้ใจใจใจก็ไม่
ค่ะ สักครู่เจอกับยานิสาอีกค่ะ
อันนั้นไง